หมูสับหรือว่าหมูบดก็ได้นะครับ อยู่ที่500 กรัมหรือว่าครึ่งกิโลนะครับ แล้วก็จะเป็นมันหมู1 ขีดหรือว่า100 กรัมนะครับ จะใช้เป็นวิธีสับหยาบๆก็ได้ หรือใช้เป็นแบบหั่นเป็นเม็ดเต๋าเล็กๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลงมือทำครับ เราก็นำหมูบดหรือว่าหมูสับของเรานะลงเครื่องเลยนะครับ ตามด้วยมันหมูนะครับ เราก็นำเข้าเครื่องตีเลยนะฮะ ท่านผู้ชมไม่มีเครื่องตีก็นวดมือก็ได้นะครับ เชฟชาติทำให้ชมนะฮะเทคนิคการนวดมือนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลงเป็นเกลือนะฮะเราจะนวดกับเกลือก่อนนะครับสำหรับตัวหมูบดกับตัวมันหมูนะครับ เพื่อจะได้แบบให้มีความเหนียวมากขึ้นก่อนนะครับลงเกลือไปเลยครับ เดี๋ยวเราก็มานวดจากเบอร์ช้าไปก่อนนะท่านผู้ชม พอไส้เริ่มเหนียวนะครับ เราก็จะมาลงรสชาติที่เหลือนะครับ ผงชูรสครับ ลงไปครับ ผงปรุงรสครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ ลงไปครับ เราก็นวดซ้ำเลยครับ นวดให้รสชาติกับหมูนี่เข้ากันก่อนเลยนะครับท่านผู้ชม เรามาเติมเป็นน้ำแข็งนะครับ ลงไปนะครับ ทำให้ไส้เราฟูให้เบาขึ้นนะครับ แล้วก็นวดน้ำแข็งให้ละลายให้หมดนะครับ นี่นะครับไส้ของเรานะครับ หลังจากนวดน้ำแข็งท่านผู้ชมสังเกตดูไส้จะฟูมากเลยนะครับนี่ฮะเราก็มาเติมเป็นแป้งมันนะครับ แล้วก็นวดซ้ำนะครับ ใช้เบอร์ช้าไปก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะฟุ้งนะฮะ พอลงแป้งมันไส้ก็จะเหนียวขึ้นนะท่านผู้ชม เราก็มาเติมเป็นพริกไทยป่นนะครับ ตามด้วยน้ำมันงาครับ ประมาณ1 ช้อนชานะครับ แล้วเราก็มานวดซ้ำเลยครับ นี่นะครับไส้ ขนมจีบของเรานะครับ จะฟูๆอย่างนี้นะฮะ นี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะนวดซ้ำเพื่อเพิ่มความเหนียวนะครับ ลงน้ำลงกะละมังอย่างนี้นะครับ ก็ใช้มือนะนวดครับ เราก็จะมาตบไส้เพื่อให้แน่นขึ้นนิดนึงนะฮะ ตบลงไปอย่างนี้นะฮะ นำลงจานครับ เดี๋ยวจะนำไส้นะฮะเข้าตู้เย็นแช่ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงนะครับ ให้ไส้เซ็ตตัว เดี๋ยวจะมาห่อขนมจีบให้ชมกันนะครับ